ท่านผู้มีเกียรติคะสำหรับท่านที่จะเดินทาง
ไปเชียงคาน
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่เชียงคาน รอบนี้บินมาแล้วก็มาต่อรถตู้ คนละสองร้อยห้าสิบไปกลับก็ห้าร้อยนี่มากับพี่ลืมแนะนำ พี่ย้อยพี่ย้อยเช่ามอไซค์ขับไปสกายวอล์คค่ะ ดำแน่นอน นี่ผ่านป้ายนะคะ ผ่านป้าย บอกฮักไทยผวนที่แม่น้ำเลย สวัสดีค่ะ <laughs> รัก ยิ้มให้ทุกคนเลย สิบสี่นาทีนะคะ เราจะถึง สกายวอล์กสองคนค่ะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นรถสองแถว คนเยอะแหละ ก็ต้องทำใจ เพราะว่าเรามาช่วง เทศกาล ถึงแล้วงับ สี่โมงเย็น เอาละ ยุ้ยหนูไม่ถ่ายแล้ว อุ้ยไฟดูด
เออมันมีไฟฟ้าสถิต
ไม่ดู <laughs> กูไม่ดูแล้ววิวว่า
เออไม่ว่าขอดูก่อน
เฮ้ยไม่เอาแล้ว เฮ้ยมันสั่นมันเสียวไอ้หนูเดินเร็วๆดิ <laughs> ไม่มาแล้ว บาย ไม่รอดว่ะ มันสวยแต่ว่า <laughs> ขาสั่นขาแบบเดินไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวกลับละ
ใครที่ไม่กลัวความสูงได้
กลับละ ลงละ อยู่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยกลับละ ชุดนี่ฮาวสวัสดีครับ Hi เบียดป้าให้ทาย เออ ผมขอเราฝนหน่อยครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ หลังจากที่กลับจากสกายวอล์กก็คือขับมากันฝนตก แต่เป็นปลายของฝน ตอนนี้เราออกมาเดินถนนคนเดิน บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะ
อะไรนะมัดละห้า
มัดละห้าสิบ เออได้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 
อันนี้
ได้นะ
เอาอันนี้เลยค่ะ
หนึ่งไว้ก่อน
ของโปรด กินกุ้งเหรอ
อุ้ยแปดจะ <laughs> นี่ค่ะ I'm back ค่ะ ฝนหยุดแล้ว แล้วเราก็ไปซื้อของมานั่งกินกันที่พัก เพราะไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าแบตหมด อันยัง อันยัง
มันเตี้ยจัง
<laughs>
เห็นไหม เราต้องลองกิน
มันโรยน้ำตาลเหรอ
น้ำตาลอ้อยนมข้น
น้ำตาลอ้อยนมข้น
ร้อนปะเนี่ย
พร้อม
เป็นไง ฟิล
มันคือเหมือน มันเหมือนแป้งแบบ แป้ง แป้งโรตีกุ้ยช่ายนุ่มๆอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ แล้วก็โรยด้วยความหวานที่มันไม่ได้หวานนมอ่ะ หวานน้ำตาลหอมๆอ่ะ จริงๆถ้าไม่ได้โรยอะอะไรที่มันหวานมันก็อร่อยนะหมายถึงว่าถ้าโรยอะไรที่มันเค็มอ่ะ ว่าอร่อย ผ่านผ่านหึ
ตอน ตอน
ข้าวปุกข้าวปุก กินเบียร์แล้วมากินของหวานมันรู้สึกแปลกๆ <laughs> อร่อยมาก อันนี้มากินเบียร์ร้าน หอมแก้มก่อน ไม่พลาดจ้ะ ตอนที่กล้องแบตหมดก็คือกินไปแล้วสองขวด ไม่พลาดจ้ะ ไปมาแล้วเขาเป็นรุ่นพี่แต่เขาจำหน้าหนูไม่ได้หรอก เดี๋ยวจบวันที่ร้านนี้ไปเลย แล้วเจอกันตอนเช้าค่ะ
สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะ หกโมง เดี๋ยวเราเงี้ยนเงี้ยนไป ดูหมอกกัน ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่เมื่อวานฝนตก น่าจะมี ไป ขากลับแวะเซเว่นซื้ออาหารหมาหน่อย เออแจกเพื่อนๆโอ้ยมีหมอก เห็นปะ มีความหวังแล้วนะจ๊ะ ไม่รู้เห็นเปล่าในกล้องอ่ะ นี่คือคือเราขึ้นมาดู ทะเลหมอกที่ภูทอกแล้วนะคะ อันนี้เห็นมากกว่ารอบที่แล้ว รอบที่แล้วมาแบบ จาง ตอนนั่งรถมาในกระบะ <laughs> พี่ผู้หญิงข้างๆคุยเหมือนเพื่อนเลย จับขาด้วย <laughs> แบบ เอ้ย ไม่มีหมอก เอ้ย จะมีหมอกไหมนะ นู่นนี่นั่น แล้วก็จับขา เออ เขามาคนเดียวเขาก็เออ เข้าใจ เคยมาคนเดียวก็อยากมีเพื่อนคุย แต่อันนี้สนิทไปไง จับขากูด้วย คนไทยไว้ใจกันเกิน มาเร็ว หลังจากที่เราดูทะเลหมอกที่ภูทอกเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็ไปกินข้าว ก็กลับที่พัก ไปนอน <laughs> อันนี้ก็ตื่นออกมาตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวเรา ไปขี่รถชมวิวเล่น เพราะว่าเราต้องคืนมอเตอร์ไซค์ตอนบ่ายสาม อันนี้คือบรรยากาศ
ฝนมาก
เชียงคาน ตอนสิบเอ็ดโมง เลี้ยวโคตรชิดต้นไม้เลย รักธรรมชาติ นี่ก็ ตลาดนะครับชิมชิม น้ำอ้อยกะทิ เป็นไง หวานหวานเนาะ น้ำตาล เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะหรือว่ากินกิน อ๋อ ไทยทอฟฟี่โบราณ
ลืมบอกว่าที่นี่ห้ามนำสัตว์เลี้ยงมานะคะ มีป้ายอยู่ เราอยู่ที่วัดศรีคุณเมือง ทำใหม่อ่ะปีที่แล้วมายังไม่ปูพื้นนี้เลย
ซ้ายเข้าขวาออกกลาง
อ๋อออก
ออกตรงกลางอย่างเดียวนะครับ
โอเคค่ะออกได้ค่ะ
ข้างในจะมีป้ายปลูกแขนปลูกเสกแล้วแจกที่ได้คนหันหน้าไปทางน้ำโขงตีฆ้องดังๆสามครั้ง นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างเดียวนะครับต่อที่จุดที่สองด้านโน้นจุดที่สามด้านนี้นะครับเชิญครับสามร้อยหกสิบเก้าปี
ค่ะ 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 ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บูชาดอกไม้
บูชากุศลเมื่อสองวันที่แล้วนะครับวันวันวันศีลเมื่อกี้นะครับ ร้อยเก้ารูปนะครับมาตรงนี้นะครับ แน่นเลยครับ <laughs> ล้นออกมาข้างนอกเลยครับเสียนายก้อนสีดำอายุสามร้อยกว่าปีเหมือนกันนะครับเอามาไว้ให้เสียนาย
หันหน้าไปทางแม่น้ำโขง แล้วก็ตีสามครั้ง
ตีสามครั้งครับแจ้งเบื้องบนให้รับทราบว่าเรามาถึงวัดนี้แล้วเรามาทำบุญกับวัดนี้แล้วนะครับ ถ้ายกขึ้นก็แสดงว่าคำอธิษฐานเราจะสำเร็จนะครับส่วนมากจะมาขอหน้าที่การงานเลื่อนตำแหน่งด้านสุขภาพสอบติดโน่นติดนี่ขายตรงขายที่ค้าขายร่ำรวยขายที่ไม่ได้ก็ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
ถ้ายกขึ้นนะครับ
ค่ะให้หนูมาตอนตอนแรกยังไม่ปูใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับประตูจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช
ผ่านถนนไปต่รงนี้กรมศิลป์มาบูรณะให้ครับ
อ๋อเพิ่งมาทำปีที่แล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ถึงว่า
เสร็จพฤศจิกานะครับ ธูปสามเทียนสองดอกไม้หนึ่งนะครับ
อ้าวเอาหนังสือไปด้วยนะลูก สวดมนต์พลิกชีวิตเนี่ยเพื่อจะรวยขึ้นเอาเขามาทำธรรมทานเนี่ย
เขามาแจกครับ
ขอบคุณค่ะ
ชีวิตจะได้ดีจะได้เป็นคนรวยแจกฟรี
แจกฟรีนะครับ
โอ้พี่บอกว่าสวดมนต์บ้าง
เอาไปเลย
สวดมนต์บ้าง
สวดมนต์บ้าง
เคาะระฆังเก้าใบชีวิตจะได้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับเคาะไปทางทิศตะวันออกนะครับ
อธิษฐานถ้ายกขึ้นก็คือได้
งี้ อุ้ย ขึ้นแล้ว เลิศว่ะ กำลังจะไปร้าน จำชื่อร้านไม่ได้ แต่ว่าเป็น feel ขายกาแฟกับมัทฉะ แล้วก็มีงานแกลเลอรี่ ถ้าใครเคยดู รายการ ตอนอาจารย์ คามินมา นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่รู้ว่าถ้าไปเราเจอนี่คือกรี๊ดเลยนะ เราไม่ได้เปิดแมปกันด้วยนะ
หรือว่าเอาเอา งานศิลปะกันเหรอครับ น้องรู้ไหมว่าน้องโชคดีมากเลยนะ
ทำไมคะ
เมื่อกี้เราปฏิเสธกันไปหลายคนแล้วนะครับ
อุ้ย
จนเราเองก็รู้สึกผิด เรานั่งคุยกันว่าทำไมไม่คุยกับเขาหน่อยว่าเขาจะกินร้อนได้ไหม พวกเราไม่อยากไปวัด พวกเราอยากจะเข้าคาเฟ่แล้วจะนิ่งๆกันแบบนี้
อ๋อ
รับฟังประสบการณ์จากบางคนที่เขาจะเล่าอะไรบางอย่างให้เราฟังนะครับ ราวกับมนต์เสน่ห์ของนักเดินทาง เงียบแบบนี้พวกเราชอบมากเลยครับ ได้ได้ได้รู้สึกว่าลมเย็นๆด้วยจริง ๆ ไปวัดนี่พวกเรารู้สึกเหมือน มันดีมากเลยเนาะแต่มันจะดีแล้วกลับมาสู่ ความอบอุ่นของชีวิต
ไปวัดแล้วมันร้อนค่ะ
<laughs>
ดูเลย ทีละคันสองแควขึ้นไปถึงเก้าแปดร้อยกว่าพัน
ฝนตกอีกแล้ว อยากมารีวิวร้านกาแฟอะไรนะ Under Over คือมันเหมือนเป็น feel แบบ เปิดบ้าน เหมือนพี่เขาเขียนบทกวี แล้วก็ทำงานภาพพิมพ์ เป็นนักชงกาแฟด้วยโคตรดี อร่อย เขาจะเปิด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ จะอยู่ระหว่างซอยที่ เจ็ดแปดเก้า ไม่มีป้ายชื่อร้าน แต่อยู่หัวมุมต้อง เสี่ยงเอา เดี๋ยวตอนนี้เราออกมาเดินเล่น ริมโขง เออหันมาหันมาเออ เขาชูมือให้กล้องเราปะวะ ใช่เพราะว่าหนูเห็นไม่มีใครชูหันหน้ามาทางเรา <laughs> ถ้าติดแล้วคอมเมนต์หน่อยนะคะนี่ เป็นไงแล้วก็รู้สึกว่าคนที่เขาทำคอนเทนต์ได้แบบ เก่งมากถ่ายได้ไงตลอดเวลา ของเรานี่หิวก็คือถ่ายได้มากที่สุดก็คืออินเสิร์ตแบบสามวิอ่ะแล้วก็กินเลย หรือตอนที่แบบเหนื่อยมากๆเออไม่เอาอะไรเหนื่อยก็ไม่เอาจะกริด
เพราะว่าหิวก็คือไม่เอา ไม่ว่าจะด่างลายอะไรถ้าด่างแล้วอะ
จะกริด กินขนมไหม เฮ้ยเผื่อมันหยุดเผื่อมันหยุด กินขนมไหมครับ กินไหม
Stop stop
นี่มา
stop
นี่แล้วนี่นะ
มานี่สิ
พี่มีพี่มีขนม เอ๊ะอันเนี้ย
มา
อะไรไม่เป็นไร อร่อยไหม หวัดดีก่อน หวัดดีครับหวัดดีอุ้ย เก่งมากสุดหล่อ สวัสดีได้
ใจเย็นใจเย็น
ต้องฉีดมืออีกละ
สวยนะเนี่ย
หวัดดีใหม่ โชว์กล้องหน่อยโอ้ยโอ้ยเอาข้างโน้นเอาข้างโน้นด้วย
สุดยอดเลยสุดหล่อ
รางวัลคนเก่งอุ้ยขอโทษขอโทษ ให้อีกชิ้นหนึ่งเพราะว่า ตอนกลางคืนต้องไปแบ่งอีกหลายตัว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับสุดหล่อ นำเหรอลูกนำเลยเดินนำไปเดินนำ ที่บอกว่าจะเก็บไว้แบ่งตัวอื่นไงล่ะ เธอเข้าใจไหม แม่งมองแบบ อืมให้กูแค่เนี้ย มาเจอตัวเมื่อกี้ลองเรียกจากกิจดู เอาล่ะเรามาอยู่ในจุดลงคาน
ระวังรถ
ทำไมอ่ะ ขอถ่ายนะคะคุณป้า ชอบมากทองทองม้วนสด อืม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วตะกล้วยไหมคะอร่อยนะคะ
ลองค่ะ
ตะกล้วยหนึ่งนะคะ
ทำไมมาถึงสามสิบปีมีหนเหรอคะพี่
เป็นสโลแกนของต้นค่ะพี่ต้นหนึ่งอายุสามสิบปีออกลูกครั้งหนึ่งแล้วก็ตายค่ะออกแค่ครั้งเดียวนะคะ
อ๋อ
เมี่ยงคำ
อืม
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะลูก
เนี่ยนะ ใครจะทาย
ลุกแล้วจ้า
นั่งลง อุ๊ยเอ้ยเอ้ยสะกิดสะกิด เอาขอมือหน่อย มาวันนี้ตัดวันไหน ลงวันไหนคะเนี่ย ไปกันต่อ อยู่ตรงบ้านสุขนิยม ชื่อร้านว่าหอมก่อนเลย พรุ่งนี้จะกลับเรารู้สึกไงคะ <laughs> โคตรใกล้อะ พรุ่งนี้จะกลับแล้ว
รู้สึก เออ กลับก็ได้
ช่องกูจบละ พอกันเลยแย่งคู่อ่ะ จบละ ช่อง คนดูไม่ได้อะไร อย่างได้อะไรที่มีสาระ ไปดูคนอื่น
ใช่
ก็ใช่ตามสเต็ปช่อง
ไปดูคนอื่นก่อนเลย
Pai-kon-loei ก็ไปดูคนอื่นก่อน เออ เปิดเอาไว้ตอนล้างห้องน้ำ กินข้าวทำกับข้าวอย่างเงี้ย จริงๆเสียงเครื่องดูดฝุ่นมันดังกว่าอยู่แล้ว ดึกแล้ว แต่ก็ไม่นอน ก็ ก็ชิลเลยนะ อะไรแบบนี้ เราถ่ายไว้เผื่อตอนเราเดินอยู่แล้วเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่น เบียร์ไหมครับ ตกไปไหนครับเนี่ย หรือแบบปุ๊บ ห้ามนอน ห้ามจอง เพราะว่าอยู่ข้างร้านเหล้า หนูรู้สึกว่ายังไงมันก็ไม่ได้เก็บเสียงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าสมมติ ถ้าสมมติคนที่ ไม่ได้กังวลอะ แล้วมาหาเอาอะ จะได้ถูกกว่า จองผ่านแอป บางรีสอร์ทนะ ใช่ แต่เออแต่มันเสี่ยง เนี่ยตอนไปตัดกูต้องมานั่งฟังตัวเองพูด มีหลายวัดเหรอจ๊ะ
มีเก้าวัด มาเรื่อยๆ
โอ้
เก้าวัด
เดินมาจากไหนจ๊ะเนี่ยเก้าวัด ในเมืองเหรอ
จะ เกือบปั๊ม ธกสนะ
ไกลอยู่เนาะใช่ไหม
ไกล ไม่หยุดยาวแล้วจะเงียบไหมคะเนี่ยแบบ
ให้ดูบรรยากาศนะคะ
อายุวันโนสุขังพลัง
เราทำบุญตักบาตรข้าวเหนียวกันเสร็จแล้ว เช้านี้เราจะไปปั่นจักรยาน กินข้าวเช้า แล้วก็ กลับ บ้านมา ต้นนะจ๊ะ ชื่ออะไรคะตัวนี้ บุญเยิ้ม บุญเยิ้มเยิ้มเยิ้มออกกล้องอะออกกล้อง ใช่ไหมเยิ้ม โอ้ เอาละ ถ้าใครชอบอะไรสงบก็ให้มาท้ายๆสงบจริง อันนี้เราอยู่ที่ ซอยหนึ่งเลยนะครับ อ๋อมีที่พัก เออแถวแถวนี้ สงบ เออ หัว เออทำไมไม่ทำเบาะหน้าให้นุ่มเหมือนเบาะหลัง ตรงนี้เป็นบ้านคนหมดเลยอะหมายถึงว่า บ้านชาวบ้านด้วย แล้วเขาก็ทำ โฮมสเตย์ สวัสดีจ้า <laughs> ใส่แล้วค่ะ
นี้นั่งรอขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพนะคะ ก็เดี๋ยวปิดคลิปที่นี่เลย คลิปหน้าก็ไม่รู้ว่า จะได้เดินทางอีก กี่เดือนหรืออาจจะเป็น ปีก็ได้มั้ง ไม่ได้คาดหวังอะไรก็เหมือนเก็บความทรงจำตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ ว่างก็ตัดเป็นโมเมนต์ ยังไงขอบคุณ ที่ชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีค่ะ